โอเค ขอความร่วมมือสนุกสนานร่วมกันในช่วงนี้ฮะ ฝั่งนี้ทุกคนเลยครับเชิญเลยฮะ เอาคอนเสิร์ตอยู่นะ เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา ขอดูสองมือขอดูสองมือหน่อย ชูมือขึ้นมา เตรียมตัวพร้อมกัน โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ โอ้จะรอแม่ก็มาแรงก็รวมก็รวยฝนก็ตกก็โหยกันถึงเวลาของฟ้าของฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านพ่อมาจากไปโดนโอ้อาโอละโน ยังโอลิโนยังโอลิโนยังโอลิโน เอายังเอายังโอยังโอกันยังคนใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันฟังเป็นไรโอ้อาโอละโนช่วยกัน ที่วุ่นวายสุดเรามาโอบล้อมความรักที่เรายังไม่ลืมมาโอบล้อมความรักความใจไม่อาย คือร่วม อีสานของมือหน่อย บุญบังไฟเดือนหก มาบุญเดือนหก โอ้แม่แค่หัวใจรวยโอ้แค่ก็ดูยังดี บุญบังไฟเดือนหก มาบุญเดือนหกอยู่เมืองกรุงรักทุกวันโศก ทุกวันโศกกลับคืนมาแล้วเป็นสุขกลับคืนมาแล้วเป็นสุขที่โอ้ โอ้ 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 โอ้
แม่ค้าอยู่นี่เต้นอยู่
เต้นอยู่นี่
เต้นอยู่หรือว่าถ้าเกิดใคร อยากจะช้อปปิ้งคือซื้ออย่างอื่นก่อนเลย
ซื้ออย่างอื่นกันเลย
ซื้อ
เป็นตัวไกลหมดหรอกเว้ยน่าจะติดอยู่
เอาเรื่องเต้นอาหารมากก่อนเลย
เฮ้ยเราอย่าไปยอมเมื่อทีมงาน น้องๆเต้นแล้วทีมงานแก่ๆของพวกเรา
ไม่มีทีมงานแก่มีแต่สาว
สาวๆน้องแอนแม็ก
สาวมีแต่สาวๆสวย
คุณมาดนตรีมาอย่าให้เสียชื่อทีมงานลำไยไหทองคำ ชอบหน้าชอบผม
เดี๋ยว
ไปยัง
ฟ้อง ลุกขึ้นมาเป็นตัวแทนของกู
เออ
ลุกขึ้น
แล้วแม็กกับ
แม่เป็นตัวแทนของพี่เนมลุกขึ้น
ลุกขึ้นมาสู้เขา
ลุกขึ้น
แม็กถ้าหนูชนะแม่อัดฉีดให้500
อย่าแพ้ลุกขึ้นมาเร็วๆแม่แพ้คนแล้วแม่ตะไคร่
เออ
เร็วๆอ่ะคุณแม่มา ของแกเต้นไม่แรงเลยอ่ะ แกเต้นไม่แรงเลยวะมิ้น
มิ้นมานี่มิ้น
มา
มิ้นมานี่ กูต้องหลบตรงไหนวะไอ้มิ้นเต้นเนี่ย
เร็วๆมิ้นเร็วลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดมิ้นเต้นแรงเขาจะไปซื้อน้ำปลาร้าของคำ
เออ
ทีเนี้ย
ขายของก่อน
ออเดอร์เราอ่ะจะแตกไม่แตกขึ้นอยู่ที่มึง
เออ
ไม่กดดันไม่กดดันเลยถ้าเต้นดีถูกใจเขาจะไปต่อแถวเลย
เอา เอาไปตรงกลางไหมไม่ไปตรงกลางไหม
ต่อแถวที่บูธ ไปตรงกลางไปตรงกลาง
ตรงกลางไปตรงกลางไป แต่กูเหมือนกูจะไปกับไม่ได้กับลำไยตอนนี้ เรายืนอยู่แค่โซนนี้เพียงพอ
ทำไมอ่ะ เอา
สัญญาณมันไม่ถึง
โอ้โหอะไรเนี่ย มันไม่ร้องอยู่ในรถตู้เลยอ่ะโอ้โห
ขยับนิดนึงขยับนิดนึง
แล้วอยู่ตรงกองไอแมนด้วย เอามิ้นมา
มิ้นมาลูกคุณแม่จะไม่หนักสำหรับน้องมิ้นแขนคนสวย แดนเซอร์ประจำทีมงาน
เฮีย
แดนเซอร์หญิง
เฮีย ลงไป โอไนกี้สี่สาวสายสด ไป เดินไป เดินลงไปพูดไหนทองคำเดินไปพูดน้ำมันละ
เดินไปพูดน้ำมาละ
เดินพูดน้ำมันละ เดินไป
พูดน้ำมาละอยู่ตรงไหนไป
อันนี้เป็นการ present การทำปลาร้าของเราที่เห็นอยู่นี้แสดงเป็นปลาร้า
ฮะ
แสดงเป็นปลาร้า
นัวนะคะนัวเหรอ เอาเจอามาแล้ว
นี่เดี๋ยวนี้ นี่มาก่อน
มึงทำท่าปกติก็ได้ มึงพยายามคอหักมากเลย
นี่ พูดอะไรกับพี่ๆเขาหน่อย ซื้อเถอะค่ะ เมื่อกี้เราแสดงเป็นอะไร
ปลา
เป็นปลาร้าปลาร้ากำลังแบบว่ายน้
มันปลา
เป็นการเดินทางของปลาร้า ใช่ค่ะตอนแรกเป็นปลาก่อนตอนนี้เริ่มปลาแล้ว
เป็นปลาร้าอยู่ที่บูธไหทองคำอยู่ตรงนู้นนะฮะสามารถสั่งซื้อได้
ค่ะ ตรงไหนในชี้ถูกสิคะคุณชี้
ชี้ให้ถูกชี้ให้ถูกอ่ะ
คุณจะชี้มั่วๆได้ไง
คุณชี้ดีๆชี้ดีๆตรงไหน
ตรงไหน ตรงไหนอ่ะชี้ถูก อ่ะอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังไดโนเสาร์อ่ะพูด
พูดเลย
ข้างหลัง ตรงไหน ไม่มั่ว
ตรงนี้เหรอ
เอาเป็นว่าอยู่ละแวกนี้
เขาอยู่ตรงนี้เขาชี้มาตรงนี้
ตรงไหนคะ อยู่ละแวกนี้
อยู่ละแวกนี้นะฮะ
อยู่ละแวกนี้อยู่ในงานได้ค่ะตรงไหนสักตรง
อ่ะ ตามหาเอานะฮะตามหาเองนะฮะ
แล้วก็ทางด้านนี้มีเลยทีเดียวนะคะ
น้องครับ มีใครจะส่งของอาหารขึ้นมาไหมฮะ
เห็นเรียกว่าส่งอาหารเลยมันเหมือนเป็นการให้อาหาร เดี๋ยวดูซิทางนี้มีอะไรบ้างขาหมูบ้านไร่โอ้มีขาหมูมีอะไรเนี่ย
มีลูกชิ้นด้วยมีลูกชิ้นด้วย
ชา มีชาใต้ มี กระเพาะปลาด้วยลูกชิ้นใช่ไหมฮะอู้ของกินอันนี้ฝั่งทางด้านนี้มีโต๊ะสำหรับนั่งทานด้วย นี่เลยค่ะของกินนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ จากชลบุรี อันนี้เป็นหนังปลาใช่ไหมคะคุณอ้ำหนังปลาทอดปรุงรสอยู่ทางด้านไหนคะอยู่ทางด้านนู้นไปช้อปปิ้งกันได้
ชลบุรี ได้โน้น
แล้วก็มีบูธของพี่เทคกี้โลโซด้วยนะคะ
เอาตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
เป็นน้ำพริกแล้วก็เป็นข้าวเกรียบใช่ไหมคะ
ครับผม
อยู่ทางด้านนู้นน่าจะทางด้านนู้นมีหลากหลายเดินช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะส่วนน้ำปลาร้าของเราก็จะอยู่ทางด้านนู้นเลย
ฝั่งด้านโน้น
แต่ก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดจะซื้อเดี๋ยวรอให้คอนเสิร์ตจบก่อนเพราะว่าตอนนี้แม่ค้าเรากำลังเต้นอยู่
เหมือนเดิมฮะ มีคนขายอยู่
เอามีอยู่เหรอ
มีคนขายอยู่มีคนขายอยู่
โอเคงั้นไปช้อปปิ้งกันได้นะคะอ่ะมีใครอยากจะขอเพลงไหมคะพี่ๆถ้าไม่มีใครขอแล้วเมียจะร้องเพลงที่อยากร้องนะ
ครับผมใช่ฮะ
ขอเพลงไหม
ขอเพลงไหมฮะ
ครับผม กุหลาบกุหลาบครับ กุหลาบเนาะกุหลาบอยากฟังเพลงอะไรอีกไหมคะ อะไรนะคะพี่คะ ลูกอีฉันสอนโอ้
เขาบอกมาว่าสารแหน่
อันนี้แม่ไม่ได้ด่าหนูใช่ไหม ลูกอีฉันสอนเพลงของพี่จ๊ะนงผณีเมื่อวานร้องไปแล้ว
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ลองไปแล้วรอบหนึ่ง
แต่ร้องแบบดำน้ำ แต่ว่าวันนี้
วันนี้มีชูชีพเลย
ดำน้ำเหมือนเดิม
เรามันสุดยอดอยู่แล้ว
โอเคโอเคได้เดี๋ยวร้องให้มีลูกอีฉันสอนแล้วก็มี
น้ำปลาร้าเหรอฮะ
อะไร แล้วก็มี กุหลาบงั้นเอากุหลาบก่อนเนาะเอากุหลาบ
เอากุหลาบ กุหลาบก่อนครับผม เชียร์ผักเข้าอยู่
ผลงานเพลงที่ขอกันมา คือลูกช่างส่ง นักร้องขออนุญาตดูเนื้อด้วยได้ไหมคะ
จัดเลยลูกจัดเลย
ไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอน ไม่ร้อนไม่ร้อน ที่ลูกฉันแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ แต่ชีวิตมันจะมียงรักมันรักมันมีอยู่กับที่ตลอด แล้วที่จะไปสู้แม่มึงลงไม่ทำอะไรได้แต่นั่งมองนินทาชาวบ้านแกชอบ สารแม่เรื่องของชาวบ้านไม่สารแม่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือแต่ประเสริฐเลิศลูกเป็นนี่มันชีวิตกูเลี้ยงกูเดินเองไม่มีใครดีเท่า แม่คนดี เอาแม่ชีมา ลูกฉันสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนตัวเองไม่ร้อนไม่ร้อนลูกฉันแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ไม่ชอบแซ่ อย่าใส่ใจพวกสารแน่อย่าไปแค่ปากนอกปากตาอย่าไปสนคำคนในตาเสียเวลาทำมาหากินอย่าใส่ใจพวกสารแน่อย่าไปแค่ปากนอกปากตาอย่าไปสนคำคนในตาเสียเวลาทำมาหากิน เรื่องของชาวบ้านไม่สารแน่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือแม่ประเสริฐเลิศลูกเป็นนี่มันชีวิตกูเลี้ยงกูเดินเองไม่มีใครดีเท่า แม่คนดี เอาแม่ชีมา อีลูกฉันสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนตัวเองไม่ร้อนไม่ร้อนอีลูกฉันแสบไม่ชอบแสบไม่ชอบแสบไม่ชอบแสบ สารแน่เรื่องของชาวบ้านไม่สารแน่เรื่องของตัวเองเก่งเหลือแม่ประเสริฐเลิศนี่มันชีวิตกูเลี้ยงกูเดินเองไม่มีใครดีเท่า แม่คนดี เอาแม่ชีมา อีลูกฉันสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนตัวเองไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อีลูกฉันแสบไม่ชอบแสบไม่ชอบแสบไม่ชอบแสบ อย่าใส่ใจพวกสารแน่อย่าไปแค่ปากนอกปากตาอย่าไปสนคำคนที่ทาเสียเวลาทำมาหากินอย่าใส่ใจพวกสารแน่อย่าไปแค่ปากนอกปากตาอย่าไปสนคำคนที่ทาเสียเวลาทำมาหากิน อีลูกฉันสอนไม่ชอบสอนไม่ชอบสอนตัวเองไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนอีลูกฉันแสบไม่ชอบแสบไม่ชอบแสบไม่ชอบแสบ อีลูกฉันสอน ถ้าร้องผิดขออภัยนะคะ
ไม่เป็นไรครับรอบหน้าเอาใหม่
ขอโทษ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว หนูสัญญาว่างานต่อไปหนูจะร้องได้ แล้วก็ฟังเมื่อวาน
ฟังเมื่อวานนี้ ยังไม่ได้ซ้อมมาด้วย
แล้วก็ลองร้องเมื่อกี้ ก็พอจะได้
พอได้เพื่อนพอได้
งานต่อไปเดี๋ยวเขียนเนื้อเพลงแปะเลย ไม่ใช่จำได้ โอเคทางนี้อยากขอเพลงอะไรไหมคะมีไหมเฮ้ยมีใครขอโอเดเวเมื่อกี้ ใช่ไหมหนูได้ยินแว่วๆเมลอนด้วย
เมลอนด้วย
อะไรนะจ๊ะ
ฮะ พูดดังนิดนึง
อาบูเดเบโอเค
เอาโบดาเบโอเคโอเค
เป็นเพลง ที่ เรานำมาทำใหม่ซึ่งเวอร์ชันเก่าเป็นของพี่ทาทานะคะแล้วก็เป็นโปรเจกต์ของพี่ก๊อฟเอฟฮีโร่นะคะอันนี้ของใครฝากให้เหรอขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากอันนี้บูธอยู่ไหนเอ่ยผลไม้ดองแล้วก็ผลไม้สดใช่ไหมคะบูธอยู่ทางไหนคะอยู่ทางนี้โอเคขอบคุณมากนะคะไปช้อปปิ้งกันได้เนาะสำหรับใครที่ชอบทานผลไม้เปรี้ยวๆแซ่บๆนะอ่ะมีของเพลงใหม่เรามาพอดีงั้นเดี๋ยวเรา
ครับผม ครับ โอ้ ขอบคุณครับ ครับผม ครับ โอเค
จัดให้เลย
ครับ
แดนเซอร์เป็นไงบ้างฮะเรา ถ้าเต้นเป็นไงบ้าง
เหมือนเพลงเมื่อกี้แหละครับ
ได้ไหม หนึ่งสองสามฮึบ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 โอ้โหโอ้โหหนักแน่นแข็งแรงมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราถือโอกาสส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้เดี๋ยวไปที่ โซนด้านหน้าไปเจอกันที่นู่นแล้วก็มีเกมมีแจกเสื้อด้วยนะคะอ่ะส่งท้ายหนึ่งผลงานเพลงกับซิงเกิลใหม่
เดี๋ยว ฮัลโหล
ลืมเนื้อเพลง
เดี๋ยว ไม่อันนี้เพลงเรา
ใช่แต่พอจะร้องปุ๊บลืม มันร้อง
เล่นเยอะไป
เงินเยอะ
อ๋อ
ขอบคุณแล้ว
เ
ขออภัยค่ะขออภัยขออภัยขอแก้ตัวอีกหนึ่งที มีใจก็เอาให้ส่งเก่าและเอาแต่ ไม่ยอมใช่ได้ใช่ได้
ครับผม
นะคะเดี๋ยวจะมีการแจกมีการแจกเสื้อ10 รางวัลด้วยนะคะใครสนใจอยากจะไปร่วมสนุกก็เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นได้นะคะ
อ่า
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับนี่
สวยไหมคะ แดงฟันไหมคะ แดนเซอร์เขาหล่อไหมคะ
อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
อันนี้ตัวตัว ตัวตัว
สนุกแบบนี้นะครับเอาเสียงดังหนึ่งครั้งให้กับลำไยหน่อยเร็ว โอ้โหวันนี้ดีใจมากๆเลยนะครับที่ลำไยได้มาในงาน DNA Travel and Fair 2025 กับพวกเรานะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอยากจะฝากอะไรไปถึงกำลังใจที่วันนี้เนี่ยมาจากทั่วประเทศเลยครับเชิญครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆนะคะที่มาร่วมงานแล้วก็มารับชมคอนเสิร์ตของลำไยนะคะแล้วก็วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็คือจริงๆอะชอบงานประมาณนี้มากๆเลยเพราะว่าของกินเยอะรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่เวลาไปตามงานเนี่ยจะชอบซื้อของกลับไปทานแล้วจะรู้สึกว่าคือแต่ละร้านที่คัดสรรมาเนี่ยรสชาติอร่อยคุณภาพดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
ชอบทานอะไรเป็นพิเศษครับส่วนมาก
โอ้จริงๆชอบทานปลาร้าค่ะทุกอย่างที่ใส่ปลาร้าคือชอบหมดเลยส้มตำหรือว่าอะไรใดๆที่มีปลาร้าเป็นส่วนผสมคือชอบหมดเลย
โอ้ เพราะฉะนั้นนะรู้แล้วว่าชอบปลาร้านะเดินไปได้โซนนี้โซนนี้ก็มีร้านน้ำปลาร้านะครับของพี่โก้ทีศักดิ์ก็มี
ร้านเขาก็มีปลาร้า
ร้านลำไยก็มี
ร้านของพี่ลำไยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปอุดหนุนกันได้
ต้อง ถูกต้อง
มีเมนูอะไรที่แบบว่าอยากจะกินตอนนี้ไหมเดี๋ยวจะแนะนำให้
มีทอดมันไหมคะ
อุ้ย
มีไหมในงานมีไหม
ไม่มีเลยนะเหมือนเห็นคร่าวๆเห็นคุ้นๆอยู่เนี่ย
เหมือนเดินเข้ามาแล้วเหมือนได้กลิ่นมีไหมคะมีทางนี้ใช่ไหมคะ
ได้กลิ่น มี
เดี๋ยวหนูไปช้อปปิ้ง
ร้านทอดมันอยู่ตรงนี้
ใช่ ค่ะ
มีหลายร้านมากๆนะครับในฐานะที่วันนี้ครับเราถือว่าเป็นตัวแทนของโซนสยามสไตล์และกันวันนี้เนี่ยการท่องเที่ยวของเรามีหลากหลายรูปแบบมากๆและททท.เองก็อยากจะผลักดันนะครับให้ทุกคนเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
Decode Your Journey หรือรู้ว่าตัวเองชอบอะไร
ต้อง
ค่ะ
ใช่
ความเป็นไทยของเราเนี่ยจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ยังไงในฐานะที่เราเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับประเทศครับ
ค่ะ คือต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีหลากหลายอย่างมากๆที่จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยนะคะทั้งเรื่องของอาหารการกินหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆหรือวัดวาอารามนะคะสถานที่ท่องเที่ยวมันเยอะแยะมากมายเลยสามารถเลือกกันได้เลยเพราะว่าเรามีรากเหง้ามีวัฒนธรรมของตัวเองนะคะแล้วก็อาหารการกินเนี่ยแซ่บถูกใจถูกปากแล้วก็มีให้เลือกกันหลากหลายเลยทั้งแบบ
แซ่บจริง ถูกต้อง
รสชาติซอฟต์ๆเบาๆหรือไปจนถึงขั้นจัดจ้านกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ เพิ่งผ่านวันเกิดลำไยมาวันที่4 ตุลาเนาะ
ใช่ค่ะสาม
เอา3โอเควันที่3โอเคถ้าเกิดให้เลือกที่ที่เราจะไปฉลองวันเกิดได้ที่หนึ่งในไทยที่ไหนก็ได้อยากไปฉลองวันเกิดที่ไหน
เอาเป็น ภูเก็ตแล้วกันค่ะอยากไปเที่ยวทะเลภูเก็ตหรือว่าเป็นเลือกได้อย่างเดียวเนาะมันเยอะกระบี่ก็ได้นะ
อ๋อ ค่ะ อ่ะกระบี่อะไรโซนภาคใต้
ทะเลกระบี่ก็สวยใช่หรือว่าจะเป็น
แสดงว่าชอบทะเล
ภาคเหนือเชียงใหม่หรือบน้ดอยหรือม่อนแจ่ม
โอ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเลือกไม่ถูกเลยค่ะเพราะมันเยอะมาก
เลือกไม่ถูกอ่าโอเค
จริงบอกว่าไม่มีเวลาเที่ยวเพราะว่ารับงานไปจนถึงปีไม่รู้ปีไหนแล้วเนี่ย
ใช่ จริง ถูก
ตอนนี้เที่ยว
ตอนเนี้ย
เออ
ทาง search Google ดูรูป
ครับ
เที่ยวทาง Google เที่ยวทาง YouTube ทำ YouTube เอา
ดูลูก ไม่ตอนนี้จะบอกว่าถ้าอยากจะเที่ยวแบบ
ใช่
เรามีห้อง immersive room
ถู กใช
นะครับตอนนี้เนี่ยพาโดที่พัทยาเขามีสามารถไม่ต้องไปเที่ยวที่จริงแต่เข้าไปนะครับเราจะมีโอ้โหจอบรรยากาศต่างๆเนี่ยจำลองให้เสมือนจริงเลยซึ่งวันนี้เขาบอกเขาลด
่ ค่ะ ค่ะ เหมือนจริงเลย ใช่
50% ด้วย
ใช่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามอยากถามว่า สถานที่เที่ยวในร้อยเอ็ดหรือว่าในอีสานตรงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่เด็กมาเราคลุกคลีกับตรงนั้นอยากแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนไปเที่ยวอีสานที่หนึ่งอยากแนะนำที่ไหน
ได้ ก็เป็นถ้าเป็นร้อยเอ็ดก็แนะนำให้ไปเที่ยวที่หอโหวค่ะเพราะว่าหอโหวตรงนี้ก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบให้เราชมวิว
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยแล้วก็อย่างเช่นช่วงเทศกาลหรือว่าอะไรเขาก็จะจัดงานตรงนั้นมีพลุมีอะไรต่างๆอย่างเช่นช่วงเขาดาวที่ผ่านมาปีนู้นนะคะแล้วเนี่ยก็มีโอกาสไปเล่นที่หอโหวนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเขาก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะก็มีพลุมีอะไรคือเที่ยวที่ไทยเนี่ยเรียกว่าเที่ยวที่ไหนก็ได้เพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่
ว่าสถาน
เออ
ครับ
ที่เที่ยวเยอะมากๆ
จริง
เหมือนคอนเซ็ปต์ของททท.สุขทันทีที่
จริงอันนี้เรื่องจริงใช่
ค่ะ
เที่ยวไทยนะครับและนี่คือศิลปินของเราวันนี้ครับลำไยไหทองคำและเชิญถ่ายรูปกับน้องๆแฟนๆหน่อยนะฮะ
ใช่ ขอบคุณ เดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปก่อนนะคะ
พี่ๆครับพี่ๆนะครับเชิญเลยครับ
โอเคและนี่คือศิลปินของเรานะคะที่มาสร้างสีสันให้กับเราไม่ทำให้ผิดหวังเลยเพราะว่าเต้นกันตลอดทั้งชั่วโมงเลยนะคะไม่หยุดกันเลยทีเดียวโอเค
ถ้ามี3 ชั่วโมงก็ได้3 ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ ถูกเมื่อกี้ที่ฉันยังนั่งคุยกับคุณหมีอยู่บอกว่าเขาไม่เหนื่อยบ้างหรอเขาร้องสดเขาเต้นด้วยแล้วเขาเต้นตลอดเวลาในทุกคำพูดที่ร้องเก่งมากเลยนะคะ
ด้านหลังชูมือหน่อยเร็
เห็นข้างหลังหมดเลยนะ
ว
อ่า
กล้องนี้นะจ๊ะ
ถูกต้องถูกต้อง <laughs> เย้
วิดีโอหน่อยเร็ว
อ่า
1 2 3เย้
เย้
สุดยอด
สุดยอดไปเลย
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณลำไยไหทองค
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ำ
และความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าถัดไปสำหรับแฟนคลับของสาวๆแก๊งแมวแห่งความสุขที่จะมามอบความสนุกแล้วก็ความสุข